ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรคือเก่ามื้อนี้ น้องมิว
สบายดีป้าลุง
น้องมิวตำข้าวปุ้นยั่วๆเลยว่าซั่น กินยั่วๆเด้อน้องมิว
เด้อป้าลุง
เด้อป้าลุงแซ่บๆนำกัน ตอนเที่ยง บ่แม่นตอนเที่ยงนะตอนค่ำ ตอนค่ำแล้วป้าลุงเอ้ย จักหน่อยก็ลงดำนาอีกแล้ว
ยังงามเลย
ผู้ใดเสื้อดำนี่บ่ คนบ้านใดอันนี้นะ
จะมา
คือบ่เคยเห็น <laughs> ว่าหยอกเอื้อยซื่อป้าลุงเอ้ย
เป็นอะไรแบบ
แซ่บอยู่บ่
แล้วน้อย แล้วน้อย พัด
เวลาคอยเล็งหัวหมอว่ะ
พอแล้ว นี่คุณน้องอย่าบอกขึ้นบอก
มันกินเบิดเลยนะป้า มันกินเบิดเลยนะ
พอตัวสามคนกินได้สิเบิดอันนี้ เต็มกระโตกเลยป้าลุงเอ้ย
นึกว่า กินน้ำลาย
มาได้อป้าลุงกินใส่น้องมิวได้อป้าลุง
มันจะปลาลุงมากินฉอยได้กินบ่เบิด
น้องมิวหลุดตั้มบักหลายเลย
กินชากินตัวหมดเลย กินหมดกินดอก
ปลาตัวสามคน
เป็นหยังบ่ได้
สามคนสิเบิดอยู่บ่น้อ
มากินฉอยเด้อปลาลุง
มากินซอยได้อป้าลุงสงสัยบ่เบิดก็สินั่งแนมหน้ากันแหละเบิ่งทรง
เบิดอยู่ดอกไม้ลุงอ่อนกินเก่ง
ว้า
ฟังยังรอกินข้าวเบิดนิดหนึ่ง
ปลา แล้วนี่มันก็หลายติ๊บแล้วครับเบิ่ง
มันคือเขาเป็นบ้านเขาเป็นด้วย
หมอนี่กินหลายเลยเนาะหมอนี่จนอ้วนเต็มจอเลย
ใช่
<laughs> คนอ้วน
คนมีหน้ามีนวล
คนมีน้ำมีนวล <laughs> กินน้ำหลายปะจัก
เออ
<laughs> เอาหยอกกันซื่อๆไปเลย
ฟังคักๆก็มีแต่น้ำบ่มีเนื้อเลย
<laughs>
ได้มีน้ำเขา
อือหือ
มัวก็อยากนำปะลุงเอ้ย
เอามาเขากล่องบ่
สิเบิดอยู่บ่น้อ เริ่มมันแนมเบิ่งหน้ากันแล้วบาดนี้
<laughs> มากินซอยเด้อ
<laughs> แนมเบิ่งหน้ากันแล้วป้าลุงเอ้ย
เด้อ เขาสิกินซอยอยู่
น้องพาโซสิมากินซอยบ่ นอนอยู่อู่พุ้น น้องขีดมาแล้ว
สวัสดีป้าลุง
น้องขีด
พอ
ปาตะ เผื่อมันจางป้าลุงเอ้ย ได้เพิ่มปลาร้าลงไป
มึงบ่กินบ่
มาเด้อ
เด้อปู
มา มา มา
หญ้าไปใช่ปะ เขาป่าได้สะ
เอิ้นหาคนมากินนำอยู่ป้าลุงเอ้ย
ของหาคนมากินซอยป้าลุง ยายกินบ่เบิด
ยังกินบ่เบิด
คือพอคือหมอลำลงไป
แซ่บๆ ยัวๆ คำบ่ตาอันกินน้ำในหอยยังคำตาสวดอยู่บ่ตา
<laughs> ว่าตาสลบ
<laughs>
ขึ้นมาตลาดพักผ่อน
เพิ่นมาแต่ตลาด เพิ่นเมื่อยเลย เพิ่นเลยพักผ่อนป้าลุงเอ้ย บ่ตา แซ่บๆ ป้าลุง น้องขีดเพิ่นก็บ่กินเพิ่นว่า
อด บ่มีคนกิน
อดเพิ่นว่าน้องขีด
ท้องถูกแล้ว เดียว ท้องหนึ่งบ่
ปลาโตขนาดโลเดียวได้ป้าลุงเอ้ย โลเดียวว่าซั่น สามคนกินสิเบิดหรือบ่เบิด มาเบิ่งนำกัน มาชมนำกันป้าลุง
แบบเราได้นะ
มาเด้อ มาเด้อ กระปุ้น
หุยมาเลยทางนั้น
เจนาขาวมาเลย
เจนาขาวว่าซั่น
ห้องคนมากินซอยป้าลุงเอ้ย
ห้องคนมากินซอย
ไปย่างใกล้ทางบ่ได้
เจนาขาว
ใครย่างผ่านบ่ได้ เอิ้นเลย
นี่นะ เอิ้นไปกินเนี่ย นี่มันนอนอาปากกะเขะเอามันอยากไปจัก
เพิ่นเจาะ
งะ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  บ่ง่ายหรอก เอิ้นมา
พี่น้อง
แม่น้องคำมีกับเห็นเพิ่นย่างมาก็เลยเอิ้น จักเพิ่นสิไปไส
ของมาอย่าง
ฝากมาอย่างเดียว ย่านนั่นตำข้าวปุ้นบ่เบิดป้าลุงเอ้ย ตำขนมจีน ป้าตะ โลกาก็แดดแฮงใส่ป้าลุงเอ้ย
เห็นบ่สูตรเฮาเอาปากตังมา
<laughs> ข้างข้างเทิง
นั่งขังคือเก่าและกะเหี่ยวตับเหี่ยว
ลูกน้ำใส่
บ่
ถ้าแล้วเราจุเขาก็มือถือกันเพื่อ
กะเข้าเลยนะบ่มียังเหี่ยวเนาะ
เพิ่นนั่ง สั้นเข่าซะเลยไปเลย
ถ้านั่งงามขนาดเจนาคาว
อืม มานี่นาเฮาขาวกับหมูนะ
อือ
แต่ชุดโตสิอายเฮาค่ะ
ป้าเถอะ
ก็ฉันจะชื่อเอิญเจนาคาวกันนั่น
เฮายังอายเลย
น้องเมียว บ่แม่นบ่เฮาอะ
จัดการเจเขาอิ่มเลย จัดการ
เริ่มอืดได้เจ๋เอ้ยเจ๋พัวน้ำลังแล้วพองัดได้
งัดคำตาสวดเลย
<laughs> อืม มีมัดไปอีกแล้ว
ตัวไหนเฮากินเบิดนี่ตัวสิเล่นหน้าเฮาอยู่บ่
ป้าเตอเอาละนะ
กินเอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs>
บ่ยันเดินนะ
เพิ่นนั่น
เบิ่งบนผู้เห็นถอยก่อนหมู่
เป่า
น่ะมันใส่เนี่ยยาเบื่อบ่จักซะ
อิ่มละ
มาเอิ้นบักเตี้ยนะเมียว
เออเตี้ยค่ะ
อยู่ในหันแล้ว
งัวก็มายืนเบิ่งป้าลุงเอ้ยเบิ่งคนกินข้าวปุ้นว่าซั่น
จักแม่นเบิ่ง
งัวมันก็อื่นน้ำลาย
จักแม่นมาเบิ่งแล้วมายืนเขาเกาะ ถ้าอยากเขาเกาะอะไรกลัว
มันก็อยากเข้ากัน
ขอยก็งาม
โอ้ทั้งใหญ่อยู่เด้อฮะ
เออ
งัวพันธุ์ใหญ่ป้าลุงเอ้ย มันก็มีงัดแล้ว
ตัวเห็นหอยว่ะหวาน
หมดเกลี้ยง
ป้าทุบเดี๋ยวได้กินก็แล้วใช่
ตาย
ไม่ก็ขอคืนก็พละ
ตาย
ทุกหนึ่ง
เมื่อคืนนี่ก็สั่วใส่หอย
นะ อืม
เอาเมื่อคืนแซ่บเลยเนาะ มันบ่หลายปาน กับมันหลายไปกิน
มันมีหอยก็เลยแซ่บ เห็นบ่เขาก็ยังว่าหอยมีวิตามินเห็นบ่
วิตามิน ในได้บอกมาดูฮะ เติมหน้าไวบ่
กินหอย
<laughs>
เอาแต่หอยไปให้ลูกน้องกินเหมือนกัน เป็นไง
เงาะอยู่สีอันนั้นแล้วสีลาบแล้ว
เดือนหนึ่งยังบ่แล้วถุงหนึ่งเป็นยังจะคือเป็นยังกระดำฉาแท้ว่าจะเอาแต่หอยมาให้คนกิน
ยันจะบ่กล้าบอกเขาว่าดำข่อยบ่ดำสะบ่มาเด้อแองกินตำข้าวปุ้น
เอากินแต่หอย
มาเร็ว
เออไฟกูเรียกปุ๊บก็มีแต่งูตัวนี้
เห็นอีแอ่งแบบๆอยู่นะคะ
ห้องเราเนี่ย
ห้องคนมาซอยกับบ่มีบัดนี้
เดี๋ยวกันลบกัน
เดี๋ยวก็โหลดบ้าน
แล้วกันโลดซั่น
จะได้
ยังบ่ได้ครึ่งเลย
สองเอ้ยเนาะเด้อสิได้เนาะ เดี๋ยวใช้สิได้ใส่ทงย่างหอย
หอยคอ
หอยคอมาลงโลกาเด้
คืออยากย่ำได้กระจก
มาเอาเงินอ่ะ
มันบ่มาดอกมันมามาละ
น้องอ้อยกับน้องกิ๊ดมานำหลัง
สวัสดีป้าลุง
พร้อมกันอีก มาพร้อมกันนะพร้อมกันคักอะไรซิเพิ่น งัดงัดงัด
กินบ่เบิด
กินเบิดบ่เนาะน้องอ้อยกับน้องกิ๊ดมานำหลังงัดให้เบิดได้เฮ้ย
กินเบิดมื้อเบิดดอก
ป้าจะกินเบิดมื้อว่าซั่นเอาทองเอาใจมาใส่เนาะ
ลงขึ้นกินอยู่บนมือบ้าน ใช้อยู่ตู้กินอยู่ส่งขาดาบเด้อ
<laughs> แม่น่ะก็มีว่าอ่อนตาหัวเลยปะลูกเอ้ย
อืม
ตูดกินจนสงขาดว่าซั่น
ว้ายกินอยู่บนมือ ส่งขาดาบกูแล้ว
<laughs> น้องมิวน่ะอิ่มแล้ว
อีแบบว่าลุงบ่ไหว
บ่ไหว
ห้องคนมาซอยไผใกล้ทางบ่ได้ดึงมาโลด
เอามาเอาไปเอาเลย
ไผใกล้ทางมันดึงมาโลดได้ ขอให้มันเบิด
อยากให้เบิดปะลูกเอ้ย
กูจะกองตำมาอย่าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยจักจะเอายังเบื่อเด้อบ่า
ลาเลยได้ปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรในเด้อปะลุง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวาวตะในเด้อปาลุงสบายด
สบายดี
ี